กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันนะครับช่วงนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจที่คุยกันนะครับ การทำประกันภัยนะครับสำคัญต่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างไรจะคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยช่วงนี้ของรายการอีกสักครู่นะครับ
ครับ
ธนาคารออมสินครับก็แจ้งมานะครับว่าตามที่ธนาคารออมสินกรมสรรพสามิตและก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกันจัดทำแอลกอฮอล์เจลสำหรับล้างมือให้กับประชาชนภายใต้โครงการกระทรวงการคลังร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า นะครับและมีการเลื่อนกำหนดวันแจกให้ประชาชนนั้นนะครับธนาคารได้ส่งมอบแอลกอฮอล์เจลให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และก็หน่วยงานด้านสาธารณสุขและก็มอบผ่านกระทรวงการคลังหน่วยงานราชการที่ติดต่อใกล้ชิดกับประชาชนตลอดจนหน่วยงานพันธมิตรของธนาคารทั้ง สิบแปด ภาคเลยนะครับเพื่อที่จะมอบให้กับประชาชนต่อไปโดยก็จะทยอยมอบให้องค์กรสาธารณกุศลต่างๆอีกจนกว่าจะหมด หนึ่งล้านขวดนะครับ
Exim Bank นะครับได้จัดทำวิจัยเรื่องโควิด สิบเก้า กับ ห้า เหตุการณ์ที่สุดเป็นประวัติการณ์ ผ่านคำว่า ซี โอ วี ไอ ดี คือ Circuit Breaker หรือว่า ซี บี มาตรการระงับการซื้อขายชั่วคราวถูกนำมาใช้มากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับทุกวิกฤตในอดีต Oil Price ราคาน้ำมันดิ่งลงแรงที่สุดนะครับ Volatility Volatility ความผันผวนรุนแรงที่สุด Interest Rate อัตราดอกเบี้ยต่ำที่สุดและก็ Double Shock ภาวะชะงักงานด้านอุปสงค์และอุปทานที่เกิดขึ้นพร้อมกันและจากเหตุการณ์ต่างๆข้างต้นนะครับจะเห็นว่าเรากำลังอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจจะรุนแรงและยืดเยื้อกว่าทุกครั้งท่ามกลางภาวะแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความผันผวน ดังนั้นผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ส่งออกจำเป็นต้องตั้งสติและเตรียมรับมือกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกมิติเพื่อรอโอกาสที่จะกลับมาหลังวิกฤตผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
ธนาคารออมสินก็จัดโครงการสินเชื่อฉุกเฉินนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับวงเงินกู้ต่อรายสูงสุดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือนนะครับผ่อนชำระคืนนานถึงสองปีด้วยกันโดยไม่ต้องชำระเงินกู้หกงวดแรกนะครับไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้เดือนละไม่เกิน สามหมื่น บาทส่วนโครงการสินเชื่อพิเศษนะครับวงเงินกู้ต่อรายสูงสุดนะครับ ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนให้ผ่อนชำระคืนนานถึงสามปีโดยก็ใช้บุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้นะครับและก็เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำแต่ว่ารายได้ลดลงนะครับหรือว่าขาดรายได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และภัยอื่นๆซึ่งทั้งสองโครงการนี้นะครับธนาคารออมสินเปิดให้บริการจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสิบสาม โดยก็ลงทะเบียนพร้อมกับกรอกข้อมูลในใบสมัครออนไลน์ในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเรื่องของการทำประกันภัยมีความสำคัญกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับท่านครับ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะฮะเพราะว่าเรื่องการประกันทำประกันภัยนี่เป็นเรื่องจำเป็นนะคุณทวีศักดิ์ทุกวันนี้อย่างประกันภัยโควิดเนี่ยได้ทำบ้างปะ
อ๋อครับ ครับ อ๋อไม่ทราบครับไม่ได้ทำครับนึกไม่ถึง
ไม่ได้ทำเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ไม่ต้องไม่ต้องแล้วฮะเพราะเพราะว่ามีคนรับเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ
ครับ
รับไปแล้วนะ <laughs> ซึ่ง
อืมครับ
ซึ่งไม่อยากให้ติดแต่มันก็ติดแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่ามันจำเป็นแล้วกันสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับก็เดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคงจะได้มาคุยกันกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับ
ครับ
มีหลายๆเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการประกันภัยกับตัวเราซึ่งบางทีเราไม่รู้เพราะว่ายุทธศาสตร์หรือว่าเวลาที่เขาจะออกผลิตภัณฑ์ออกมาแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยคุณทวีศักดิ์มันจะมีบุคคลอยู่ประเภทหนึ่งมีอาชีพเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัย
ครับ ครับ อ๋อ
เขาต้องมาคำนวณเลยนะว่าออกไปแล้วจะได้หรือเสียเท่าไหร่อะไรยังไงซึ่งยากมากนะฮะ
ครับ
<laughs> ยากมากย้ำคำนี้อ่ะมาแล้วนะครับคุณมงคลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์คุณทวีศักดิ์ครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังรายการด้วยครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับ ครับประกันภัยนี่สำคัญต่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยังไงฮะ
เอ่อก็เรียนอย่างนี้ครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เราเรียกว่า เอ่อมีสี่ลักษณะนะเราเรียกว่าความผันผวน
ครับ
ผันผวนนี่ก็เรียกว่ามันขึ้นลงโดยที่ไม่รู้ตัวไม่รู้ว่ามัน เหมือนเหมือนลูกตุ้มอะนะ
ครับ
เอ่อแกว่งขึ้นแกว่งลงนะ แล้วก็มีความไม่แน่นอนก็คือไม่รู้ว่า จะอย่างทุกวันนี้เราก็จะเห็นชัดว่า มีหลายหลายอย่างที่เกิดความไม่แน่นอนขึ้นมานะจากปัจจัยที่เราเรียกว่า ไวรัสอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็มันมีความสลับซับซ้อนนะฮะ ยากที่จะเขาเรียกวิเคราะห์ถึงมันต้องใช้คณิตศาสตร์หลายชั้น
<laughs> ใช่ใช่
สมการ แล้วก็สถิติอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่ที่เรา กลัวมากที่สุดซึ่งตลาดเนี่ยไม่อยากรับรู้ก็คือความคลุมเครือไม่ชัดเจน
ครับ
นะซึ่ง มันไม่มีใครรู้เพราะว่ามันไม่เคยปรากฏมาก่อนนะ อย่างเช่นกรณีไวรัสพันธุ์ใหม่เนี่ย
อืม
เราก็ไม่รู้พฤติกรรมมันเป็นยังไงอะไรต่างๆก็ต้องติดตาม เพราะฉะนั้นตั้งตั้งแต่ว่าผันผวนไม่แน่นอนสลับซับซ้อนหรือคลุมเครือไม่ชัดเจนเนี่ย มันเกิดขึ้นจากปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นธุรกิจของเราเนี่ย ก็คุมไม่ได้เหมือนกันนะ เราก็ข้อมูลเรายิ่งน้อยด้วย บางคนก็ยิ่งห่างไกลยิ่งคนตัวเล็ก ก็ไม่เคยมีพื้นฐาน ไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็บางเรื่องก็เข้าใจยากด้วย ดังนั้นเนี่ยมัน ข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีอย่างจำกัด เพราะผลกระทบเนี่ยมันถึงกระทบกลับมาก็คืออย่างเช่นสภาพแวดล้อมธุรกิจพฤติกรรมผู้บริโภค นโยบายรัฐ นะซึ่งก็เห็นได้ชัดนะครับว่า คืนนี้เราก็เจอนโยบายรัฐแล้วว่าใครที่ ใครที่ต้องทำงานตอนช่วงกลางคืนก็ไม่สามารถจะ ดำเนินการได้อย่างสะดวกแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยไปกระทบกับต้นทุนกับรายได้ของเราธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะผลักความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนอะไรเหล่านี้เนี่ย ไปเนี่ยก็เราเรียกว่าการซื้อประกัน
อืม
ซึ่งซึ่งประกันเนี่ยสามารถซื้อได้โดยเสียค่าเบี้ยประกัน
ครับ
ซึ่งหลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ นะเพราะว่าเหตุการณ์อย่างเช่น ไวรัสเนี่ยบางบางแห่งก็คือไม่เคยเกิดขึ้นมันอย่างนี้ในโลกมาก่อน หรือบางแห่งบางแห่งก็เคยเกิดมาแล้วเรื่องโรคระบาดก็สิบปีครั้งหนึ่งนะหรือวัฏจักรถ้าเราเจอก็คือฤดูกาลอย่างเช่นฝนตกแดดออกน้ำท่วมนะซึ่งเป็นภัยธรรมชาติ
ครับ
สิ่งเหล่านี้จริงๆมันซื้อประกันเนี่ยมาลดความเสี่ยงคือเราผลัก ไอ้ความเสี่ยงเหล่านี้ทางด้านต้นทุนหรือรายได้เนี่ยไปยังให้คนมารับแล้วก็ชดเชยให้กับเรา นะฮะซึ่งสามารถทำได้แล้วก็เบี้ยประกันไม่แพงด้วย
ครับ
นะครับเมื่อเมื่อคืนนี้ผมได้เจอผู้บริหารบริษัทประกันหนึ่ง เขาขายไอ้การคุ้มครองไวรัส ไอ้เนี้ยปรากฏว่าขายได้ถึงประมาณสองล้านกรมธรรม์นะ
โอ้โห
ซึ่งเดิมที่เขาตั้งใจว่าออกมาจะขายแค่ประมาณสักสามแสนกรมธรรม์เท่านั้นเอง ปรากฏว่าช่วงนี้กระแสตอบรับแล้วปรากฏว่า คนทั่วไปซื้อถึงสูงสุดเลยมีแผนทั้งหมดสี่แผน
ครับ
ปรากฏว่าส่วนใหญ่เนี่ยกว่าครึ่งเนี่ยซื้อเกือบเกือบครึ่งเนี่ยซื้อแผนสูงสุดเลย
อืม
ก็ก็คือรับผิดชอบหนึ่งล้านบาท นะแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลแสนบาทเบี้ยประกันแปดร้อยห้าสิบบาท จริงๆแล้วถ้าสมมติวันนี้ จะเกิดความ ที่เมื่อกี้เราเรียกว่าความ ไม่แน่นอนสลับซับซ้อนหรือคลุมเครือไม่ชัดเจนเนี่ย
ครับ
เราตัดสินใจซื้อเบี้ยประกันแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ย แล้วมีคนมารับความเสี่ยงแทนเราอย่างเช่นไม่สบาย ก็มีคนมารักษาพยาบาลให้เราแสนหนึ่งเกิดเราถึงเสียชีวิตได้ล้านหนึ่ง
อืม
ผมว่าทุกคนก็ซื้อ
นั่นสิ
วันนี้ เอ่อก็มันก็ผลักภาระไปให้บริษัทประกันได้ครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อ เอ่อน้อยหน่อยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคือรับค่ารักษาพยาบาลที่ที่หมื่นบาทนะครับแล้วก็เอ่อเสียชีวิตก็แสนแสนบาทนะฮะก็เหล่านี้เนี่ยไอ้ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันก็เลยเป็นที่นิยมคนก็แห่กันไปซื้อทุกวันนี้ก็ยังซื้อกันอยู่นะครับตาม
ครับ
ตามไอ้แบงก์ต่างๆที่เป็นเอเย่น ก็เลยเรียกว่าสิ่งเหล่านี้มันก็สามารถมา มาทดแทนไอ้ไอ้ความกังวลนะ ถ้าเปรียบเหมือนอีกการหนึ่งซึ่งเราก็น่าจะคุ้นเคยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ นะหลายคนวันนี้ก็น่าจะต้องเอ่อลองพิจารณาดูนะครับอย่างเช่น เบี้ยประกันเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากก็ประมาณราวๆ ราวๆหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเห็นได้ชัดก็คือเบี้ยประกันเนี่ยไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นค้าขายเราเนี่ยจริงๆถ้าเรา เอากำไรจากการทำธุรกิจในภาวะปกติเนี่ยเอามาซื้อประกันตรงนี้ก็น่าจะ รับภาระได้โดยทั่วไปนะแม้กระทั่งรถยนต์เนี่ยเราคุ้นเคยกันอยู่ ที่สามารถเขาเรียกว่ารับประกัน ทั้งบุคคลที่สามแล้วชนอะไรก็ก็ตกประมาณ
อ๋อ
สองเปอร์เซ็นต์ เรายังซื้อเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ไม่ยากในการที่ ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยควรจะใช้ประกันเนี่ยในการมา คุ้มครองที่เรียกว่าความเสี่ยงความไม่แน่นอนความสลับซับซ้อนความคลุมเครือไม่ชัดเจนของปัจจัยในการทำธุรกิจของเราเสียแล้วก็ผลักภาระ แล้วก็เรียนเลยนะครับว่า มันสามารถมีเบี้ยประกันอีกอันเขาเรียกว่าการเกิดจากการหยุดชะงักของธุรกิจ นะก็พูดง่ายๆคือประกันภัยธรรมชาติอะไรต่างๆเรื่องน้ำท่วม ไฟไหม้จรกรรมอะไรในพวกนี้แล้วและบวกอีกหนึ่งเท่านะฮะคือสมมติเบี้ยประกันตรงนี้ สองแสน บาท เอ่อก็จะถ้าซื้อหยุดชะงักจากธุรกิจเนี่ยก็ซื้อบวกไปอีก สองแสน นะเป็น สี่แสน บาท ก็สามารถเอ่อสมมติเกิดสมมติถูกเราถูกสั่งปิด จากมาตรการกฎหมายต่างๆหรือสั่งเอ่อให้กิจการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดอะไรพวกนี้ เราก็สามารถเคลมบริษัทประกัน ในรายได้ปกติที่เรามีอยู่หรือกำไรขั้นต้นที่เรา มีนะโดยให้บริษัทประกันจ่ายให้เราในอัตราหนึ่งในจำนวนหนึ่งในเวลาหนึ่งก็ทำให้เราเนี่ยสามารถผลักความเสี่ยง อย่างเช่นสามเดือนเนี่ยบริษัทประกันเขาจ่ายสบายอยู่แล้วบางทีเขาจะบางแห่งเขาจ่ายถึงหนึ่งปีได้ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับครับก็กรณีเหล่านี้เนี่ยก็เลยเรียนว่าการป้องกันความเสี่ยงนั้นคือความเสียหายต่อธุรกิจ ซึ่งทำให้รายได้หรือต้นทุนโอนไปให้คนอื่นโดยวิธีการทำประกันภัย เราคิดว่าเราสามารถทำได้อยู่แล้วและทุกวันนี้รัฐบาลเองก็ทำหลายอย่างเวลาเรากู้เงินไม่ได้เพราะเราไม่มีหลักประกันที่ดินอาคารอะไรเราก็เดินไปที่บสย นะ บริษัทไอ้เขาเรียกค้ำประกันสินเชื่อรายย่อยแล้วเรายอมเสียค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีก็เอามาค้ำประกันให้เราถึงวงเงิน ถึงห้าสิบล้านบาทต่อราย เหล่านี้ก็สามารถทำได้ทั้งฝั่งที่เรียกว่าเงินกู้เพราะว่าจะมาค้ำประกันการชำระเงินถ้าถ้าธุรกิจเราไม่สามารถมีรายได้เพียงพอนะครับ แล้วก็ทาง Exim เองปัจจุบัน Exim Bank เนี่ย สามารถทำค้ำประกันการชำระเงินจากคู่ค้าในต่างประเทศในช่วงเวลานี้ด้วยนะหรืออาจจะล่าช้าหรือ
ครับ
ทาง Exim Bank ก็จะรับประกันในตรงนี้นะครับแม้กระทั่งสินค้าที่มันประเภทเน่าเสียง่าย Exim Bank ก็ค้ำประกันตรงนี้โดยชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเกิดส่งผลไม้ไปส่งสินค้าที่เกิดความเน่าเสียถ้าเกิดจากการขนส่งที่ล่าช้าหรือพิธีการหรือการกักเพื่อดูตรวจสอบเรื่องโรคหรือ หรือข้อกฎหมายต่างๆก็มีการชดเชยในตรงนี้ด้วยด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยเรียนว่า การค้ำประกันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เอ่อ เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยสามารถมีทางออกนะเพื่อ เอ่อทำให้รายได้หรือธุรกิจเราไม่หยุดชะงักไปนะครับโดยที่มีคนมาชดเชยแทน เราได้นะครับครับ
ครับ ครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าถ้าผู้ประกอบการเนี่ยเอ่อเขาจะเอาเรื่องนี้มามาคำนวณเป็นต้นทุนของเขานี่ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับเพราะว่าปกติแล้วเบี้ยประกันทั้งหมดเนี่ยสามารถหักมาเป็นรายจ่ายทางธุรกิจได้
ครับ
แล้วก็แล้วก็ค่าใช้จ่ายอยู่อยู่ที่ไม่แพงนะรถยนต์นี่ ซึ่ง เสียหายความเสี่ยงสูงก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง
อ๋อ
เท่านั้นเอง
เราต้องคุยกันเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืมไม่งั้นจะตกใจตัวเลข
ไม่ไม่ต้องตกใจเพราะว่าพวกนี้ราคาไม่แพงนะครับ
ครับ
แล้วก็ ช่วงระหว่างนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราลองศึกษาดูก็อาจจะ มีเป็นที่สนใจมากขึ้นเพราะว่าฐานของ ก็เรียกฐานของการทำประกันเนี่ยมันกว้างขึ้น นะคนก็ตอบรับมากขึ้นและคนก็เข้าใจมากขึ้น
ครับ
นะครับเหมือนที่เรียกว่าคณิตศาสตร์ประกันภัย นะเรื่องนี้ก็เลยผมคิดว่าเป็นโอกาสทั้งสองฝ่ายทั้งธุรกิจประกันภัยแล้วก็ผู้ประกอบการก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วยนะครับครับ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็น เอส เอ็ม อี อยู่ก็ต้องหันมามองเรื่องนี้ให้มากขึ้นละให้น้ำหนักมากขึ้นกว่ากว่าสมัยก่อนนะฮะ
ครับ ใช่แล้วการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยปกติทั่วไปเนี่ยจะตกประมาณราวๆ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นกำไรของเราที่มีเผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยต้องเผื่อไอ้ตรงนี้ไว้ด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มาซื้อประกัน ประประกันนี่อย่างเช่นประกันไอ้ไอ้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย สูงสุดก็อยู่ในระหว่าง สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถึงจุดสองก็มี
ก็มีอืม
ถ้าในช่วงที่บางบางบางช่วงที่เสถียรภาพค่อนข้างดีก็ถูกหน่อย
ครับ
บางช่วงที่เกิดความผันผวนมากหน่อย คลุมเครือไม่ชัดเจนก็แพงหน่อยก็ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้น ความสามารถในการแข่งขันของเราหรือการดำรงอยู่อยู่รอดในอนาคตก็คือ ก็เลยเราต้องไปหาที่นวัตกรรมทำให้เรามีกำไรขั้นต้นเนี่ยสูงหน่อย
ครับ
พอที่จะมาซื้อประกันการซื้อประกันก็คือผลักความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยเราไปให้คน
ให้ประกัน
ให้คนอื่นโดยเรา รับรู้ต้นทุนที่ค่าเบี้ยประกันอยู่ระหว่าง ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ก็น่าจะเหมาะสมเหมาะสมครับ
น่าจะโอเค อ๋อมันมันสามารถไปลดรายจ่ายตรงอื่นหรือว่าใช้นวัตกรรมมาเพื่อลดลดต้นทุนตรงอื่นแล้วก็มาเสริมตรงนี้แทนได้นะฮะ
ได้ ได้แล้วแล้วเรียนเลยว่าไอ้ความผันผวนรุนแรงอย่างเงี้ยจะมีทุกๆสิบปี
ครับ
นะของของเศรษฐกิจถ้าสังเกตเห็นนะครับ สิบปีเนี่ยมีครั้งเพราะนั้นเราจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะสิบปีก็จ่ายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะแต่เบ็ดเสร็จเนี่ยเรารับความเสี่ยงได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะนั้นยังคุ้มอยู่ครับครับ
ยังคุมอยู่ไม่
ก็ฝากฝากฝากนะครับถ้ามีอะไรก็ทำแล้วก็ลองศึกษาดูก็สามารถ ต้องใช้มืออาชีพนะเรียกเรียกว่านายหน้าประกันภัยหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ลองปรึกษาดูและเดี๋ยวนี้ในในข้อมูลใน
ครับ อืม
โลกโซเชียลต่างๆก็มีอย่างแพร่หลายนะครับ
ครับ ก็ลองหารือดูได้กับบริษัทประกันทุกแห่งทีนี้ประเด็นคือว่าถ้าถ้ายังเรายังติดอยู่กับกรอบความคิดเดิมๆว่าโอ๊ยมันไม่ค่อยมีโอกาสละมั้งอันนั้นควรจะต้องต้องฉุกคิดให้มากขึ้นด้วยไหมฮะ
ต้องต้องผมว่าเลิกแล้ววันนี้เนี่ยมันเห็นชัดเลยว่า
<laughs>
โลกเราใบนี้เนี่ยพอมันเกิดจากเทคโนโลยีแล้วก็ปริมาณประชากรที่อยู่เข้ามาก
ครับ
แล้วเราก็ทำร้ายธรรมชาติเยอะ นะเราเราเอาของที่เรียกว่า เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงของเอ่อเขาเรียกสภาพแวดล้อมของมนุษย์เนี่ย
ครับ
เรา เราฉลาดเกินไปนะแล้วเราก็ทำร้ายธรรมชาติมากไปธรรมชาติก็มาทำลายเราเช่นเดียว
อืม
นะดังนั้นก็ทุกๆสิบปีเนี่ยก็จะมีผลเรื่องนี้แต่จริงๆอนาคตเนี่ยอาจจะสั้นลงอาจจะเหลือเจ็ดปีห้าปีก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ทางเลือกทางออกเรื่องนี้ที่ในการผ่องถ่ายความเสี่ยงเรื่องนี้ไปยังการทำประกันภัยเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมแม้กระทั่งฝนแล้งเนี่ยนะครับในต่างประเทศเนี่ยก็สามารถเอามา เอ่อเอาเอามาซื้อประกันได้
ของเราก็มีเนี่ย
เออใช่สมมติว่า
ใช่ไหมฮะอืม
สมมติผมปลูกข้าวอยู่สิบห้าไร่เออ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ซื้อประกันเลยแล้วก็รัฐบาลก็หรือบริษัทประกันเนี่ยก็สามารถมาชดเชยให้กับเราเพราะทุกวันนี้หลายคนก็ซื้อผ่านประกันเนี่ยที่ที่ธกส
ครับ
นะเอ่อแล้วก็หรือซื้อบริษัทประกันในต่างประเทศในเกษตรกรเนี่ยของสหรัฐอเมริกาหรือญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ซื้อก็เรียกฝนแรงนะเกิดเมื่อไหร่ที่มีฝนแรงมี
ครับ
มีภัยธรรมชาติมีแมลงอะไรมาเนี่ยก็มาชดเชยให้ได้ครับ
ลดลดความเครียดได้เยอะเลย
ลดความเครียดได้เยอะครับผม
<laughs> ครับเอาละครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าครับก็ลองศึกษาเป็นทางออกนะครับของชีวิต
ได้ได้ครับได้ครับครับรบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณมงคลครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับคุณวิศักดิ์ครับ
ครับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าธนาคารออมสินครับช่วยลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดนะครับลดอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ นะครับจากเดิมร้อยละสิบเหลือร้อยละเท่าไหร่คำตอบคือเหลือร้อยละห้าครับวันนี้เวลาของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดลงแล้วนะครับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนนะครับและวันจันทร์นะครับกลับมาเจอกันใหม่ครับลากันแค่นี้มีความสุขโชคดีกับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ